สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ วันนี้กำลังสิพาน้องมาไปหาหมอล่าสุดหมอเศร้าพี่น้องไข่บ่ลด
ไข่ไม่ย่ำเหรอ
นี่มื้อคืนน่ะไข่เบิดคืนยายว่า
เป็นไงเนี่ย
ก็เลยสิมาหาพาไปหาหมอ แล้วการ เจตีกับลูกชายกับไข่คือกัน
เจติ๊กก็ต้องเท่แล้ว
เออเจเพ่นกับไข่บ้านบ้านนอนหน้ากับข้าแพ็คของไว้ผู้พาไปหาหมอก็เลยบานโทรหาว่าไปนำอยู่บอกกำลังสิพาน้องมาไปหาหมอพอดี แล้วเราว่าเราสิไปนำอยู่พอดีอะ ไปหาหมอเบิดทุกคน
ว้าย ไม่สนิท
เอาเข้ามาใส่สุดนี่ลูก
ก็ใส่รถใหญ่ก็แห้งเสร็จง่ายแต่ยามเสร็จใส่ตัวนั้นล่ะ
มันยัง
มันจะหน่อยนึง
ไข่ เออที่บ้านกับไข่
มีลุยกับไข่พยาบาลกับไข่ไข่เบิดทุกคน
บ่เออให้ฉันนั่นล่ะไป
ไปไป
จะหน่อย
ไป
มันยัง
ยังก็หัวหยองเถอะลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หัวทำไมหยองจังเลยคะไปล้างหน้าแปรงฟันค่ะ
มันเขียว
บ่จะกินซอยจุ
ไปมากมากหาโมงเหรอเด้หมอ
มันเขียวอ่ะยังลูก
จะกินซอยจุ
ฉีดพักเครื่องก่อน
ว้าเยาเยาเยาได้ยินอยู่บ่
อยากกินไส้จุ
หนูกินเป็นเหรอลูก
น้องอยู่นำกันเป็นไข้เลือดออกว่าซั่นบอกเพิ่น
เออ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวไปรับเจติ๊กอีกนะครับ
เดี๋ยวไปรอฟังอาการน้ำกัน
ผู้นี้แห้งกินยาใหญ่อยู่นี่ เดี๋ยวไปรับเจติ๊กที่บ้านกันนะครับไปพี่น้อง อ๋อเป็นไงเนาะ
อ๋อ
แอดมินผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
เรียบร้อยกันบ่
แอดมินถึงแอดมิน
มีอัน ขออันสงสัยว่าจะเป็นอะไรนี่มันไข่ธรรมดาบ่ที่เป็นยังไง
น่าจะไข้หวัด อันเพราะว่าอันมันมีน้ำมูกมีอันนี่ธรรมดาแหม
บ่แต่ว่าไปหอดระดับแรกเขาก็สิตรวจโควิดซะก่อนน่ะ
ฮะ ตรวจอยู่บ่
เขาตรวจโควิดซะก่อน
ตรวจแล้วเนาะอีกแล้วเนาะ
แล้วก็โห
ตรวจเขาตรวจเบิดกันไปไข่ไปมาตรวจเบิด
เขาโรงพยาบาลไข่ยังกระทางเขาไปตรวจโควิดซะก่อนเลย
บ่เพราะว่ามันเพิ่งมีอากาศเด้
เพราะว่าน้องเบียดก็ไปตรวจก็คือกันไปตรวจโควิดด้วยกัน ถ้าโควิดมัน บ่เป็นแล้วก็ไปตรวจอย่างอื่นบัดเขาก็สิซักใส่อย่างอื่น
แต่ว่าเลือดไข้หวัดบ่แม่นดอกเพราะว่ามันมีขี้มูกอยู่ มีน้ำมูกอยู่
เดี๋ยวพี่น้องกำลังเดินทางครับ
เออทั้งแม่ทั้งลูกติดพร้อมกันเนาะ ถึงวันที่หนึ่งทั้งแม่ทั้งลูก
ทีมงานก็ติดทางเครื่องก็ติดบ่เอ้ยทางเครื่องกัน <coughs> ใครบ่
จังหน่อยหางเครื่องเป็นเบิดทุกคน
มันฝนตกต่อเนื่องมันก็เลยอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
ไข้หวัดใหญ่แล้วเนาะ
แต่ว่าผมนี่เป็นหวัดตลอดเวลาเพิ่งเลยผมเป็นหวัดตลอดปีเลย อย่าเป็นว่าเสียงอะไรบ้าวดคือยังเป็นไข่แต่ว่า ผมเป็นหวัดตลอดปีนะครับ
แต่ว่ามื้อคืนเป็นอันเป็นขี้กระเทอหลายๆอยู่เด้มื้อคืน
เจ้าบ่
กินยาลัดไปอยู่
เอาอาการเริ่มแรกบ่
นั่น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 
เจ็บคอนิดๆมันสิเจ็บ
นั่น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 
คอคันคอแหม
เป็นอันเหนียวๆอันขี้กระเทอหลายๆนะ
เออ เออเป็นแอมแอมอะ
คือน้ำลายลงเป็นอันขี้กระเทอหลายๆ
เฮาเป็นโควิดได้จักเดือนแล้วเหรอ
แต่ว่าอาการมันคือโควิดนี่แหละ
หลายเดือนแล้วเด้
เฮาเป็นโควิดหลายๆเดือนแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นได้อยู่แล้วติ
บ่มันบ่อาการคือโควิดแต่ว่าเทหันเมื่อยหันหัก
บ่ ฮะ
เท่พันเมื่อยพันหัก
หักพ่อหมอ
ปวดเอวว่าหั่น
ห่วยตัวเลือดอย่างหำเอ้ย
น้องเบียร์จะหักดิ
มันเมื่อยนอนเมื่อย
แต่ตัวเลือดได้กันห่านี่
น้องเบียร์มันหักได้เป็นไข้เลือดออก
เขาคายเป็นไข้เลือดออกเนี่ย
น้องเบียร์เป็นไข้เลือดออกมันหัก
ทั้งมันอัน แบบว่ามันค่อยเป็นหอบไหม
อ๋อเออ
มันแบบเป็นเมื่อยๆ
น้องเบียร์ดันตอนเป็นไข้เลือดออกแล้วมันหัก
แต่ว่าเป็นขี้มูกเด้แต่ว่าเป็นไข้หลอกเขามาไม่ขี้มูก
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันที่โรงพยาบาลนะ ว่าเป็นไง
ล่ารุ่นกันว่าไปสิเด็ดตัวยังไง
โอเคลองไปครับ เป็นไงจ๊ะ
หมอให้นั่งรอตรงนี้เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจโควิดต้องตรวจโควิดก่อน คุณหมอไม่เข้าไปข้างใน
มา
ถ้าสมัครอะเอาแบบนี้แหละถ้าเป็นไข้เขาจะนั่งรอข้างนอกเขาจะไม่
เดี๋ยวมาละสองคนกันเลย
สามารถถึงกับที่จะไม่นั่งหนีเท่ากัน
รอฟังผลบ่ ไม่เมื่อกี้เขาแหย่จมูกไง
บอ เขาต้องมาแหย่จมูกตรวจโควิดก่อนแล้วค่อยตรวจโรคอื่นแคะต่อไป
คือถ้าเป็นเขาไปคือกับโรคอื่นกับไม่ตรวจเลย
ถ้าเป็นโควิดปุ๊บก็ เขารักษาเลยว่าเดี๋ยวไปตรวจโรค
น่าให้
ผลว่าเราแม่ก็ลูกแต่ถึงได้ว่านั่งหนีให้กับพี่
มันน้ำ
พูดเราไปยื่นผม
เรียกเขาข้างใน
เดี๋ยวก็บอกเขาว่าเป็นไข้ก็จะบอกว่าพี่ละ เวลานั่งถ่ายอยู่นี่ละ
โอ้ <laughs>
หมอกับย่านยัน
อย่างนี้กันเบิร์ดหลังครับว่าคนกันนะ นี่นะตอนนี้เราอยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะ
โอเค
เราถ่ายหน้าโรงพยาบาลนะครับไม่ดราม่านะ
เดี๋ยวเรา
โรงพยาบาลคือถ่ายได้ใช่ไหม
ไม่อันนี้เราถ่ายอยู่ข้างนอกไงตอนหมอมาแล้วก็จะไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเราจะมาบอกคนในฟังตอนหมอตรวจแล้วเนาะ
มาเป็นไรแล้วโอเค ไงบ้างตัวอย่างเด็ก
ตอนนี้แล้ว ตอนนี้เราฟังผลโอ้ เราฟังผล เราจะเป็นลบหรือบวก
รอผลนะผลกำลังตรวจอยู่แม่เจทีกำลังตรวจนะครับผม
ใครอยู่บ่หาย
ฮะ
ใครอยู่บ่หายคือน้องเบส <laughs> ไล่นั่นบ่ห้วยได้จับไปใครอยู่นี่ไปฮอดนั่งอาการนิ่งเลย กำลังเลือกเค้กวันแม่อยู่ ก็ตอบไปตรวจแล้วก็จะทำให้ อ๋อหายว่าหายบ่ลูกเด้อ
ล่าสุดเจติ
เหนียว10บวง10เด้อกิโลน่ะ
นอนถ่ายไปหน่อยนอนถ่าย
โอ้ยไม่เอา
ถ่ายลูกจอเรียกมาไหนซีพอไหม
บอกตำแก้วบวง 10 10โลไปตำบวง10
เข้าจอมาไหน
10โลอยู่
เข้าจอเลยไปตรวจเป็น ใครหลอกบ่ เส้นหน่อยไปแล้วนอนตากพอ
ไว้แค่นี้ละแกถ่ายคลิปกัน
พูดอะไรกันนอนถ่ายแล้วรอไปกี่ชั่วโมงแล้ว รอไปตั้งชั่วโมงแล้ว
เรามาตั้งแต่5 โมงเนาะ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้บ่าย 2แต่ว่ากับกว่าสิได้ตรวจแต่ว่าตอนนี้เขารอผลเลือดคุณหมอเจาะเลือดอยู่รอผลตรวจเลือดนะคะ โอ้โหว่าผลเสียออกมาเป็นยังไงก็จังมารอลุ้นกันถ้าเป็นไข้เลือดออกก็สิได้นอนโรงพยาบาล
อืม สักชัยลูกลูกเร็ว มาแล้วไปแล้วไปยัง
เป็นหลอดลมอักเสบ
บ่
ตรวจเลือดแล้วนะคะผ
ไม่ได้เป็นอันนี้ใช่ไหม
ลเลือดดีอยู่เกล็ดเลือดว่าต่ำว่าเป็นไข้เลือดออกดอก ไข้เลือดออกไม่เป็นนะคะตอนนี้ เรารับยาสรุปได้กลับบ้านแล้วเย่ๆ
โอเค จะมากระเซ้าลูก กระเทยหน่อย
แม่ก็ลูกจะรีบตรวจ
แม่ก็หน่อยท่าแม่ก็ลูกกันท่าไข่
แม่ก็ลูกจะรีบตรวจน้องค่ะ
น้ำได้ยาบ่สุดนะโอเค
ก็กินได้ยาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นหอนๆหนาวๆคือสิไข้ขึ้นก็เลยบอกกินยา
โอเคครับผม
เดี๋ยวรอน้องมาก็ยาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ผมไม่ต้องเดินทางกลับบ้านครับ ปลอดภัยทุกคน
สรุปเป็นต่อมซินอักเสบ
เป็นยังอ่ะ
เป็นทอนซิลอักเสบด้วยกันบ่
ซิมอักเสบ
ต้มทอมซินอักเสบ
ทอนซิลอักเสบ
ข้ออักเสบไหมหลอดข้ออักเสบไหม
เจทิกแรงเทน้องมาก
แม่กับลูกเป็นต่อมซินอักเสบมากับเป็นต่อมซินอักเสบด้วยกัน
เออ ทอนซิลอักเสบเหมือนกัน
โอ้ไขว่าธรรมดาแล้วนะ
สรุปก็เป็นไข้หวัดธรรมดานะพี่น้องโควิดก็ตรวจแล้วหายห่วงนะคะบ่เป็นโควิดก็ผ่านนะคะน้องมาร์คตรวจเลือดกับผ่านแล้ว
โควิดผ่าน
สรุปก็เป็นนี่ละเป็นไข้หวัดเป็นทอนซิลอักเสบ
พ่อใหญ่เนี่ยแห้งกันแล้วยังยาเน่าอยู่สรุปเราเป็นซ้ำ
อ๋อ ญาติเล่านะหมอบอกให้น้องว่าไปนั่งอย่างแล้วถอยจากหูเราไปนั่งอยู่ปากกาแล้วญาติแล้วว่ามันฮอกญาติเขาเป็นโควิด
เราอยาก
ถ้าพอแล้วตรวจบันพอแล้วปิดซ้ำ พ่อแล้วต้องญาติเราอ่ะเนาะ
ไม่เราถึงยังไม่ถึงเวลาติดมั้งเพราะว่ายังไม่ถึง3 เดือนไม่ใช่หรอ
พ่อไหนเดือนแล้ว
มิถุนากรกฎาสิงหา
ไก่แล้วมันก็จะ พา
เจ๊ตีกายเลยเด้
เมษาพฤษภามิถุนา กรกฎาคม5 เดือนแล้ว
เขาเป็นกลุ่มผ้ามีหน้าเมษเขาก็ขายแล้วละอ้วน
4 เดือน 5 เดือนแล้ว
6 เดือน 3 เดือนบ่ฮึ
5 เดือน
3 เดือน
เขาถึง3แล้วบ่
5-6 เดือนแล้ว
บ้ายังไม่ถึง3 เดือนจ้ะ
เขาเป็นเดือนใดฮึ
เป็นเดือนเมษา
เมษาพฤษภา
มิถุนากรกฎา
พฤษภามิถุนากรกฎา
3 เดือนกว่า
สิงหา ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วมั้ง
3 เดือน
แต่ว่าก็ตรวจแล้วล่ะน้องมาบ่เป็นก็บ่เป็นสิบ่เป็นจักคนดอกเจที่ก็ตรวจเทก็ตรวจบ่ติดจักคน
ซื้อขวดน้ำเนี่ย ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วจ้าโควิดอ่ะ
ก็สิบ่เกิน2 มื้อก็เศร้า
เออนี่ล่ะไข้กินยา
ไอ้ธรรมดา
มือสองมือเศร้าเจ๊เพื่อนหนึ่งคือว่าไข้แล้ว
ผ่านแล้วหมายถึงว่าสิบ่ติดอีกกันวะ
บ่แม่นหมายถึงตรวจผ่านแล้วรอบนี้
รอบนี้ ผ่านแล้ว
เออ
รอบนี้คือผ่านแล้ว
พายุเข้าไปได้พี่น้องช่วงนี้เจ พายุเข้านะครับผมช่วงนี้พุ่น
มันก็สิหน้าฝนนั่นโน่นนี่มันก็เลยไข้
เออ
เอ้ยคือไอ้คือจะลวก
ไอแตกแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
เศร้าแล้ว
แตกโพก
ทีมงาน
แตกละ แต่ยาวิเศษ
ยังน้ำยังสีสม
ยาวิเศษอันแก้เก็บคอของลูกไส้
น้องมากก็ได้อัน เกลือแร่อยู่เด้ส่งเกลือแร่กินแล้วลูกแห้งกินยายาก
ว่า เขาให้ยาเม็ดมาบ่ล่ะ
ไม่มิตรยาเม็ดโลด
ใส่มาเบิ่งให้ดู
กินให้บ่
ไปลง
เนี่ยรถเนี่ยนี่
บ่แล้วจังไดบ่กินก็ต้องกินแล้ว
ในทีม
ก็อยู่หม้อนึงล่ะเนาะเขาก็ให้ยาเม็ดแล้ว สาวเจ้า
มาใส่แล้วลูกข่อยพุ่น มากี่
หมุนเร็วคักเนาะ
มากี่มาใส่
อีหลาไม่ใส่ลูก ขี่รถใส่ฝนตกรถมาแล้วฝนรถมาแล้ว
ขี่รถ รถเด้อรถเด้อ
ฝนเล่นแหม่สิไปใส่ เล่นเยี่ยนยาบ่ แม่ไปแม่ลาแม่ไปแม่ลา
วัยรุ่นพี่น้อง วัยรุ่นหินเหล็กไฟ
รถโอ้ยรถแทงไหล
นี่นะพี่น้องครับยังไงก็มาถึงบ้านหนึ่งสองแล้ว
อี
สวัสดียังลูก
อยู่ด้วยสวัสดีค่ะก่อน
โอ้
อย่าไปรอเด้อขันว่าเล่นกันเล่นเฮียนยาขันฝนตกอยู่เฮียนยาเด้อ
สอ
ไอ้เมื่อสิไปอัน
ฝนตกแล้วไป
ไปมุกทหาร
ไปยังหมก
ไปซื้อของ
หนูจะไปเล่นเยอะไหมบ้าน
ไปแล้ว
สิไปไสนี่ ไปไสอย่าไปนอกทงนะ เออเล่นอยู่นี่ละนายเมื่อไปกับเมื่อเด้อ
โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เนี่ยครับผมว่าผมมาไปหาหมอนะครับเกียรติ
สาวฝุ่นนอนอยู่พุ่น
ครับ ลูกชายเรา
นอนแยงๆอยู่ที่ตัวนะ
โอเคครับผมยังไงกันแล้วก็ทราบหลายอย่างไม่กินแล้วเนาะ
ผลสรุปก็ผลตรวจเลือดก็เลือดก็ดีอยู่นะคะเกล็ดเลือดก็ดีอยู่หมอว่าบ่ได้เป็นไข้เลือดออกดอกตรวจแล้วเกล็ดเลือดดีอยู่ผ่านอยู่
ไม่เป็นแค่เลือดออกแล้ว จ้า
ที่เป็นก็คือทอนซิลอักเสบล่ะเจติกกับทอนซิลอักเสบน้องเด็กกับทอนซิลอักเสบนะคะน่าจะเป็นน้ำนี่ล่ะฝนตกเนาะไข้หวัดนี่ล่ะมันก็เลยลงคอจังซี่นะ
ครับผม แต่ทีมงานละใครว่าส่วนอะไรอะไร
นี่เรื่องก็โทรมาอยู่ว่าหั่นกินยาว่าไปหาหมอบ่ไปเด้ว่าซั่น เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกความห่วงใยด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ